อัดเหยื่อเข้าไปก้อนเดียวเอง ยัดหน้าไง ก้อนเท่ากับปั้นก้อนเดียวเอง รออีกพักนะ ผมสารคลิปก่อน
ครับ โอ้ ปลาแขยงเต็มเลยครับ แขยงล้วน มีปลากดด้วยหรือเปล่า น่าจะมีอยู่ โน่นนะ มันเนี่ย มันหายใจไม่ออกอ่ะ <laughs> มันแน่นอ่ะ ดูดิ ตาแดง โอ้ครับ ดูว่าจะได้ขนาดไหนครับ เดี๋ยวรอดู เดี๋ยวลง ดูครับ หัวปลากระดุงกระดิ่ง เต็มตุ้ม เต็มตุ้มครับ น่าจะ 50 โลบวก 50 บวก
ไม่มีหรอก ไม่กัดเท่าไหร่หรอก
เต็มไหม
หามุมแก้เชือกอยู่
พอได้ปน
แรงเหรอ
รถแรง รถแรง
ไม่นี่หรอก ยักษ์กลาง
มันจะน็อกอะดิ
ปลาน็อก
ถ้าปลาเยอะยกขึ้นปุ้มเลยว่ะ
มีหรือเปล่า ยะสินไหม หุ่น อัญญะสินไหม พอได้ไหม
ถามเยอะไหม ถ้าคนอื่นเขาก็มองว่าเยอะแหละ เออ พวกผมเรื่องธรรมดา
นี่ครับ ซูมไปชัดๆ มันจะตายดิ มันจะน็อกน้ำมาดิ
ตัวเล็กลง
ยัง ยัง
เบิ่ง
พี่น้องเบิ่ง
ไม่เป็นไร ปลามันเงาะ
ปลาแขยงครับ แขยงล้วน ใส่ทอดกรอบ